รอลุ้นข่าวดี กระทรวงการคลังเพิ่มเงิน 3,000 เป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับข่าว 3TV กันอีกแล้วนะคะ ข่าววันนี้นะคะแอดมินก็จะมาอัปเดตค่ะ โครงการคนละครึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะคะว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะมีการเพิ่มวงเงินให้กับโครงการคนละครึ่งไหมนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ ซึ่งเขาก็คาดว่ามีสิทธิ์จะได้เงินมากกว่า 3,000 บาทนะคะ ในเฟส 2 นี้ส่วนรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีคำสั่งให้กระทรวงการคลังขยายมาตรการลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ หลังได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างล้นหลามค่ะ และเรียกร้องให้รัฐบาลนะคะ ออกนโยบายคนละครึ่งเฟส 2อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ 24 พฤศจิกายนนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้หารือกับรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ เพื่อต่อยอดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งนะคะ ช็อปดีมีคืน และเราเที่ยวด้วยกันค่ะ สำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ มีความชัดเจนแล้วค่ะ จะเปิดให้ลงทะเบียนเฟส 2 ในต้นเดือนมกราคม 2564 สำหรับผู้ที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสแรกนะคะ กระทรวงการคลังต่อให้โดยอัตโนมัติค่ะ แต่ต้องใช้เงินจากคนละครึ่งเฟส 1 จำนวน 3,000 บาท ให้หมดภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะ อย่างไรก็ตามมีคำถามค่ะตามมามากมายนะคะว่าคนละครึ่งเฟส 2 จะได้เงินเพิ่มมากกว่าคนละครึ่งเฟส 1 หรือไม่ เรื่องนี้นะคะนายกฤษดาจีนาวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังค่ะ เขาก็ออกมาเปิดเผยว่าสำหรับคนที่ลงทะเบียนในคนละครึ่งเฟส 1 จะต้องใช้จ่ายเงินที่ได้รับจำนวน 3,000 บาท ภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ให้ครบก่อนส่วนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 นะคะ กระทรวงการคลังอาจจะมีปุ่มหรือข้อความในเว็บไซต์ของคนละครึ่ง .com นะคะ ให้คนลงทะเบียนเฟสแรกไปยืนยันนะคะว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อหรือไม่ ซึ่งถ้าเข้าร่วมมาตรการต่อในปีหน้านะคะก็จะได้รับเงินเพิ่มในส่วนของเฟส 2 นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการเพิ่มสิทธิ์ให้มากกว่า 10 ล้านคนนะคะหรือว่าจะเพิ่มวงเงินคนละครึ่งเพื่อนำไปใช้จ่ายมากกว่า 3,000 บาทหรือไม่นั้นนะคะจะต้องไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าในเวลานี้นะคะยังมีเรื่องเกี่ยวข้องกับงบประมาณที่ใช้นะคะแต่ยืนยันว่ามีเม็ดเงินเพียงพอแน่นอนคาดว่าจะสรุปได้ภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่มีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 1ไปแล้วนะคะแล้วก็นำไป ใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะไปใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าที่ร้านอาหารเครื่องดื่มที่ไหนบ้างนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ ลงทะเบียนในเฟสแรกไม่ทันนะคะก็เดี๋ยวรอฟังข่าวนะคะแล้วก็ในวันเปิดลงทะเบียนในเฟส 2นะคะว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่นะคะส่วนข้อสรุปนะคะเรื่องนี้ว่าจะมีการขยายสิทธิ์ให้มากกว่า 10 ล้านคนไหมนะคะหรือว่าจะเพิ่มเป็นเงินมากกว่า 3,000 บาทแทนในเฟส 2นะคะยังไงก็มารอฟังข่าวกันได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงข่าว 3TV จะรีบมาอัปเดตนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบค่ะ ค่ะวันนี้นะคะข่าว 3TV ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะมีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถ คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานข่าว 3TV กันเอาไว้เยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะให้ได้รับรู้ข่าวสารนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะหรือว่าเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะคะก็ขอฝากกดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะช่องของเรานะคะให้กับพวกเราข่าว 3TV ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจของ Facebook นะคะหรือว่าช่องทาง YouTube ช่องทางนี้เลยนะคะวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดค่ะทางเราก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ข่าว 3TV สวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับแนะนำอย่าทักข้อความไปถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3TV ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับขาวโพลนไปหมดเลยแนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าใครรู้ก็สามารถช่วย มาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว3ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว3ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว3ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว3ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว3ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว3ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว3ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ